เสียงธรรมเทศนา หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี เรื่อง วิธีหาจิต
นี้จะอธิบายถึงเรื่อง วิธีหาจิต จิตในเรื่องของสำคัญที่สุด เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องมีจิตทุกคน แต่หากเราไม่เห็นจิต เราใช้จิตมาเกิด เราเกิดก็เพราะจิตเราเป็นอยู่ก็เพราะจิต เราจะตายไปก็เพราะจิต แต่จิตแท้นั้นคือตัวอะไร หาก็ไม่เห็น ลืนตาขึ้นมองหาไม่เห็น ตัวจิตตัวนั้นไม่ทราบไปสู่ไหน จิตนี้ถ้าหากว่า เรา สังเกตดูแล้วนั้น ไม่มีตัวมีตนหรอก ความรู้สึก ความนึกความคิดนั่นแหละคือตัวจิต อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยว่าลืมตาแล้วไม่เห็น ถ้าหลับตาเราเห็นหรอก ถ้าหากเราไม่เห็นตัวจิต คราวนี้จิตมันพาเราไป เที่ยวว่อนทุกสิ่งทุกอย่าง กิเลสทั้งหลายสารพัดทั้งปวงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดจากจิตทั้งนั้น ที่ท่านพูดถึงเรื่องเจตสิกก็คืออาการของจิต ที่เรียกว่ากิเลสทั้งหลาย ร้อยแปดพันประการนั้นก็เกิดจากจิตอันเดียว แต่ผู้ที่ เห็นหลายรู้หลายนั่น คือรู้หลายรู้เรื่องตำรา แต่ตัวจิตแท้ไม่เห็น ว่าตามตำราเฉยๆท่านว่าแล้วก็ว่าไปตามนั่นแหละ กิเลสตัณหาตัณหาน้อยแปดก็ว่าไปตามเรื่องตามราว นับตั้งต้นตั้งแต่ขันธ์ห้าอายตนะที่ได้ไป ขันธ์ห้า เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี่เรียกว่าขันธ์ห้า รวมมาเรียกว่ามีสองอย่าง คือมีรูปกับนาม ถ้ามีรูปกับนามแล้วพูดถึงเรื่องนามนั้นไม่เห็นเลย รูปเห็นได้ นามก็คือจิต ทำยังไงพวกเราจะเห็นจิต ทำยังจิตก็พาเราว่อนอย่างนี้แหละ เที่ยวเหนือล่องใต้สารพัดทุกอย่างทุกประการไปทั่วทุกทิศทุกทางเลย แล้วคุมจิตไม่อยู่ รักษาจิตไม่ได้ พาให้เราทุกข์เราร้อนพาให้เป็นเศร้าโศกเสียใจอะไรอาวรณ์ ก็จิตนั่นแหละ ถ้าไม่มีจิตแล้ว ไม่มีอะไรหรอก ตัวของเรา มันก็ท่อนไม้หรือท่อนฟืน ไม่รู้สึกเลย ใครจะสับจะบัน ใครจะเผาจะอะไรต่างๆทุกอย่างไม่รู้สึกทั้งนั้น ปรากฏเห็นทางตา ก็เรียกว่าจิต แต่คนไม่เห็นตัวจักตัวจิตแต่เห็นแต่ทางตา ที่ตาเห็นนั้นเข้าใจว่าจิตไม่ใช่จิต ตาเห็นต่างหาก แสงกระทบเข้ามาก็เห็นเท่านั้น หูได้ยินก็เหมือนกัน หูมันกระทบเขา มันก็ได้ยิน จมูกถูกกลิ่นลิ้นถูกรสกายสัมผัสอะไรต่างๆหมดสิ่ง อันนั้นไม่ใช่ตัวจิต อันนั้นเป็นเรื่องกระทบกันต่างหาก กระทบแล้วก็หายไปกระทบแล้วก็หายไป แล้วอะไรอีกคราวนี้จิต <coughs> หาลองดู ในตัวเรานี่แหละหาหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันอยู่ที่ไหน จิตแท้มันอยู่ที่ไหนกัน เมื่อหาจิตไม่เห็นแล้ว มันคนที่หาจิตนั่นนะมันไม่เห็น คนใดเป็นคนหา มันยังมีอีกซ้อนอีกเลย มันค้นหาจิตนั่นใครเป็นคนหา มีแต่ค้นหาไม่รู้จักมีแต่สิ่งที่หาสิ่งที่ไปหานั้นเห็น เห็นหรอกแต่ผู้หาไม่เห็นอีกแหละ อย่างว่า เห็นรูป เห็นได้เพียงเห็นรูปรูปนั้นเห็นแหละ แต่ผู้เห็นนั้นใครเป็นคนเห็น มันต้องหาตัวนั้นสิถึงจะเห็น จิตมันต้องเป็นหนึ่ง ถ้าไม่ใช่หนึ่งแล้วก็ไม่ใช่จิต จิตนั้นเป็นหนึ่ง จิตนั้นเป็นหนึ่งแล้วกลายเป็นใจค่ะ ตัวจิตนั้นเลยกลายเป็นใจ อันที่มันหนึ่งมันเฉยเฉย ไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง ความรู้สึกเฉยๆนั่นนะ แต่ไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง ไม่อะไรทั้งหมด มันความเฉยๆอยู่นั่นนะ นั่นกลายเป็นใจ จิตมันกลายเป็นใจ ในคัมภีร์ในหนังสือต่างๆนั้นก็พูดหรอก จิตอันใดใจอันนั้น ใจใดจิตอันนั้น ท่านพูดสลับกัน บางแห่งนั้นก็พูดเป็นจิต บางแห่งนั้นก็พูดเป็นใจ อย่างท่านพูดพูดว่ามโนปุพังคมาธมา ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน มโนคือใจ คุณนึกคุณน้อมนั่นแหละคุณนึกน้อมทีแรกนะไม่ใช่ไม่ใช่คิดนึกน้อมทีแรกนั่นแหละคือตัวใจ มโนเสมโนมายาสำเร็จแล้วโดยใจ มโนเศรษฐา มโนมายา ใจเป็นของประเสริฐสำเร็จแล้วโดยใจพูดก็ จะพูดจะจาก็สำเร็จได้โดยใจ นั่นนั้นพูดถึงเรื่องมโน คือใจ ขันจิตและขันนี้พูดถึงเรื่องจิตอีก จิตตังกับพัสรังคันตุเกกิเลเสหิ ท่านพูดถึงเรื่องจิต จิตเป็นของพัดสอน คือมันผ่องใสสะอาดอยู่ตลอดเวลา อาคันตุกากิเลสต่างหากกิเลสมันจรมา ที่จะเกิดกิเลสเพราะกิเลสมันจรมา อันนี้พูดถึงเรื่องจิต คิดดูว่า ถ้าหากจิต เป็นของเศร้าหมองแล้ว ใครจะทำให้บริสุทธิ์ได้ไม่มีเลย เหตุนั้นจึงท่านเรียกว่าจิตตังภัสรัง จิตเป็นของพัดสอนอยู่ตลอดเวลา อาคันตุกะเจ อาคันตุกะเจต่างหากที่มา พัวพันให้มัวหมอง ทำยังไงจะรู้จักจิตประภัสสร จิตกับใจนั้นเข้ามารวมกันแล้วค่ะนี่ พูดถึงเรื่องจิตแล้วก็พูดเรื่องใจ มารวมมันเข้าคราวนี้ มารวมก็เป็นใจ ให้พูดเป็นใจได้คราวนี้ เมื่อมันเป็นอภัสสรได้รวมรวมเป็นใจ ความที่ประภัสสรนั้นหมายความถึงจิตไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง จึงจะเห็นจึงจะเห็นจิตนั่นเรียกว่าใจเรียกว่าใจในที่นี้ ถ้าหากคิดนึกนึกปรุงแต่งอยู่ มันเศร้าหมอง ถ้าจิตผ่องใสแท้นั้นต้องสะอาด ปราศจาก ความคิดของนึกของปรุงของแต่ง จึงเรียกว่าใจ เรามาพยายามขัดเกลากิเลสตรงนั้นน่ะตรงอาคันตุกะกิเลสตรงนั้น ไม่ให้มันมีไม่ให้มันเกิดขึ้นในที่นั้น จึงจะรู้เห็นสิ่งต่างๆถ้ามันใสสะอาดมันก็เห็นนะสิ มันจะไม่เห็นยังไง น้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ ย่อมมองเห็นเงาในตนเห็นเงาตนเองได้ เพชรนิลจินดาเขาเจียระไนแล้ว เป็นของใสสะอาดเพราะเนื้อมันเป็นของใสแต่เดิม ถ้าหากเหล็กไปลองดูแหละครับนี่ ไม่มีแล้วไม่มีของใสหรอก เพราะของไม่ใสสะอาด จิตของคนเราเป็นของใสสะอาดมาแต่เดิม เหตุนั้นขัดเกลากิเลสหมด มันจึงเห็นความใสสะอาด จึงเรียกว่าจิตตังอภัสระ คราวนี้จะไม่เรียกจิต จะเรียกใจละคราวนี้ มันเป็นสองอย่าง อย่างเราเรียกไฟเนี่ย ไฟคือความร้อน ความร้อนก็คือไฟ แสงสว่างก็คือไฟ กำจัดความมืดก็คือไฟ ไฟแท้คือความร้อน นั่นแหละเป็นไฟแท้ ร้อนในที่ใดไฟในที่นั้น ไม่มีตนมีตัว หากว่าอบอุ่นในที่ใดเรียกว่าธาตุไฟในที่นั้นน่ะ อยู่ในน้ำในบกก็ตาม อยู่ที่ไหนที่ไหนก็ตามเถอะ นั่นเรียกว่าไฟ จึงเรียกว่า ใจ คือของใสสะอาดบริสุทธิ์นั่นเอง ในขณะที่เรา ทำความเพียรภาวนาไม่ต้องอื่นไกลละ ขณะที่นั่งทำความเพียรภาวนาเนี่ย ทำให้ใจเป็นกลางๆที่เฉย สบาย มันก็ถึงใจเท่านั้นสิ ความสบายนั่นแหละเป็นใจ ความเฉยๆนั่นแหละเป็นใจ ไม่มีอดีตอนาคต ไม่มีบาปมีบุญ ตัวเฉยๆเลยนะ ไม่มีอะไรทั้งหมด ความคิดความนึกความปรุงความแต่งมันออกไปจากใจ ท่านเรียกว่าจิต จิตคือคิดคือนึกคือปรุงคือแต่ง นั่นเรียกว่าจิตมากมาย อันนั้นเป็นคนสั่ง ส่วนใจไม่สั่งสงบคงที่ จิตเป็นคนสั่ง ปรุงแต่ง สารพัดทุกอย่างในโลกอันนี้ จิตเป็นคนปรุงแต่ง และความปรุงความแต่งมันมีที่ที่สุด ขันใจแล้วหมดเรื่อง ไม่มีไม่มีปรุงแต่ง เหตุนั้นพุทธศาสนาจึงสอนก็ถึงใจ คือสอนถึงที่สุด คือเข้าถึงความบริสุทธิ์นั่นเอง สุดได้เลย ที่สุดของทุกข์มันเอง ไม่มีทุกข์มีร้อน มันเข้าถึงใจไม่มีทุกข์มีร้อนหรอก ไม่ปรุงไม่แต่ง ไม่คิดไม่นึกแล้วก็หมดเรื่องเท่านั้นแหละ มันปรุงแต่งกันไปมากมายลงหลาย ไม่มีที่สิ้นที่สุด เหตุนั้นจึงว่าคนเรานั่นน่ะ ไม่เคยเห็นใจของตน แต่ไหนแต่ใดมา เกิดก็เกิดเพราะใจ เวลาตายก็ตายเพราะใจ ปรุงแต่งคิดนึกอะไรสารพัดทุกอย่างก็ใจหมด คนทั้งหลายโดยส่วนมากพูดถึงเรื่องใจทั้งนั้น พุทธศาสนาก็พูดเรื่องใจ ใจบุญใจกุศลใจบาปใจไม่หิต ใจคิดประทุษร้ายสารพัดทุกใจโดยใจนั้นน่ะ ใจไม่ดีไม่งาม ถ้าพูดถึงเรื่อง ความดีความงามว่าใจบุญใจกุศล ใจใสสะอาดบริสุทธิ์ พูดถึงเรื่องใจอันเดียว ใจมันต้องเป็นอันเดียวมันยังไม่ไม่ไม่ใช่ มีหลายอย่าง อันหลายอย่างนั้นมันเป็นจิตต่างหาก พุทธศาสนาสอนให้เข้ามาถึงตัวตัวหนึ่งนี่แหละตัวใจนี่แหละ จึงจะเห็นเรื่องหลายเรื่องทั้งหลายทั้งหมด ถ้าไม่เห็นตัวหนึ่งแต่แล้ว สิ่งทั้งหลายก็ไม่เห็นทั้งนั้น อย่างคนหลังอย่างเรานับนะ นับหนึ่ง ขึ้นเบื้องต้นหนึ่งหนึ่งดีกว่า หนึ่งสองหนก็เป็นสองหนึ่งสามหนก็เป็นสามหนึ่งสี่หนห้าหน หนึ่งเก้าหนสิบหนก็เป็นเป็นสิบแท้ที่จริงหนึ่งอันเดียวนะ สิบแล้วก็นับหนึ่งอีกเหมือนกัน นับหนึ่งถึงถึงสิบมันก็เป็นร้อย แท้ที่จริงนับอันเดียวนั่นแหละ จะลืมคนเราไปนับสองสามสี่ห้าหรือลืมซะลืมหนึ่งนะ ถ้านับลงหนึ่งแล้ว หมดเรื่อง ไม่ต้องไปงมงายของมัน ไม่ต้องมากมาย เหตุนั้นการ ทำภาวนาสมาธิ ทำตรงใจอันเป็นหนึ่งนี้แหละ ให้ถึงใจ พุทธศาสนาสอนอย่างนั้นสอนใจอย่างเดียว คนโดยส่วนมาก เรื่องทำสมาธิภาวนา ไม่ใช่หน้าที่ของเราหรอก เป็นเรื่องของพระ พระก็บางท่านบางองค์ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราหรอกเป็นเรื่องของกรรมฐาน โน่นฝ่ายโน่นเลย แท้ที่จริงมีใจทุกคนน่ะ ให้ให้เข้าหาใจแล้วก่อน เป็นกรรมฐานด้วยกันนั่นน่ะ เป็นภาวนาทำสมาธิอย่างนั้นน่ะ เว้นแต่เราไม่ทำ อธิบายถึงเรื่อง ใจ ให้ค้นหาใจ ให้พิจารณา ขอยุติเพียงแค่นี้ บุญมันมีหลายอย่าง คือทำบุญ อย่างหนึ่งทำทานอย่างหนึ่ง ทำกุศลอย่างหนึ่งมีหลายอย่าง ทำทานคือการ เราให้ เรียกว่าทาน ทานังเทติคือสิ่งที่เราให้วัตถุสิ่งของที่เราให้ เรียกว่าทาน ไม่ต้องเลือกสิ่งอะไรก็งด มนุษย์สัตว์ให้ไปทั้งนั้นแหละให้ได้ทั้งนั้นแหละว่าจะของมีของแล้วก็ให้เรียกว่าให้ทาน นั่นเรียกว่าให้ทาน จะเกิดศรัทธาไม่เกิดศรัทธาก็เอาเถอะให้ทั้งนั้นน่ะ ยังให้ใหญ่ เขาไม่เรียอะไรให้ไปงี้น่ะ ไม่คิดถึงบุญถึงกุศลแก้รำคาญให้ไปเสียอันนั้นเราเรียกว่าทาน การเรียกไอ้ทำบุญนะคะนี้ เกิดศรัทธาเลื่อมใส ตั้งเจตนาที่ว่า บุญจริงๆจังๆเลื่อมใสศรัทธา ว่าทำบุญแล้วจะได้บุญอานิสงส์เยอะ จะได้ความสุขในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติอะไรต่างๆคือต้องการและปรารถนาแท้ๆนี่ การทำบุญนั่นนะปรารถนาผลตอบแทน นั่นเรียกว่าทำบุญ ทำกุศลแล้วค่ะนี่ เจตเจจิตที่มีคิดนึก ดีความดีความชอบต่างๆ เป็นกามาวจรกุศล รูปาวจรกุศลอรูปาวจรกุศล คิดด้วยใจ ไม่ได้สละจาคะอะไรต้องทางภายนอก คิดด้วยใจ กุศลนี่ ที่เป็นในรูปาวจร ก็มีการพิจารณากรรมฐานนี่แหละ ในพิจารณาสังขารร่างกายของเราในเรียกว่ารูปาวจรอรูปาวจรพิจารณาถึงเรื่องจิต อรูปาวจรพิจารณาถึงเรื่องจิตโลกุตรนั้นหมายความเรื่อง กุศลที่ปราศจาก ความอยาก กังวลทั้งหมด แต่ว่าทำ เพื่อ ประดับสติปัญญาเพื่อประดับ ใจของตนเท่านั้น ไม่ได้ปรารถนาอะไรเลย คือผู้ที่ถึงมรรคผลนิพพานสูงสุดแล้ว ท่านไม่มีบาปมีบุญอะไรหรอก แต่ว่าทำไปเพื่อประดับจิตเมื่อมีชีวิตอยู่ นั่นเรียกว่ากุศล เหตุนั้นเราทำนี้ ทำทานแล้ว แล้วทำบุญแล้วแล้วก็ทำกุศลอีก คือนั่งภาวนานี่แหละ นั่นของสูงโดยลำดับ เพราะฉะนั้นเองตั้งใจทำภาวนาสมาธิให้มันแน่วแน่ จิตให้มันลงหนึ่ง ปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ในเวลานี้ไม่มี อย่าไปคิดนึกถึงมันเลยของที่ล่วงมาแล้ว ส่วนอดีตอนาคตอนาคตข้างหน้าก็ไม่ต้องเอามาคำนึงถึงละเอาปัจจุบันอย่างนี้แหละ ให้แน่วแน่ลงเต็มที่แล้ว มันจะลงได้โดยประการใดก็ให้มันลงไปเถอะ เบื้องต้นให้คำให้มีบริกรรมภาวนา พุทโธหรือว่า จะอานาปานสติหรือนิพหนอพอหนออะไรก็ตาม สัมมาอรหังก็ช่าง ขอให้เอานั้นเป็นอารมณ์ เมื่อจิตมาลวงไปแล้วนั้น ปล่อยวางหมดของมันนั้นมันวางเอง ถึงไม่วางก็ต้องวาง ถึงไม่วางเองก็เราก็ต้องวางเหมือนกันเอาความที่มันนิ่งแน่วอยู่หนึ่งนั่นน่ะ เห็นใจของเรานั่นน่ะ เป็นของสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการเห็นใจนี้เป็นของเลิศประเสริฐ เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ให้ให้รู้จักเรื่องของตน ถ้าไม่เห็นเรื่องไม่เห็นใจของตนแล้ว ทำดีทำชั่วก็ไม่รู้ทั้งนั้น